ขอแผ่เมตตาหลวง สัตว์ทั้งปวง มีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น Sabbe sattā averā อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร Sabbe devatā พวกผู้ข้าขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอน ทั่วสิงขรสุขทุกวัน Sabbe puggalā มนุสสามารวมกัน ผิดใจโทษมหันต์ อภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่พสุธา Sabbe purisā itthiyā มีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่อย่ามีภัยมาราวิน Sabbe หรือปีศาจที่พวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอดข้าว <coughs> ขอพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัย พ่อแม่ให้ทำบุญมา ทำบุญส่งไปหาได้เยียวยาอิ่มสมใจ จำไว้อย่าทำบาปต้องถูกสาปเลือดรินไหล ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย สาธุ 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 ต้องขออภัยนะคะ ถ้าคำใดผิดพลาด ถ้าไม่ตรงคีย์ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เพิ่งหัดสวดค่ะ